สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องพลายเสาร์5ทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็พาสามสาวนะคะ มาลงเล่นน้ำ แม่น้ำมูลบ้านเรานะคะ บ้านศาลานะคะ เราก็จะมาไลฟ์สดนะคะ มาไลฟ์สดของน้องอะไรน้องวันอะไรนะ สายฝนวัดป่าเจียงนะคะ เราก็มาทุกวันนะคะ นี่นะคะ ก็ ฝากด้วยนะคะ ฝาก FC ทุกท่านด้วยนะคะ เข้ามาดูมาชมนะคะ ความน่ารักของสามสาวของเรานะคะ นี่นะคะลงเล่นน้ำแล้วนะคะ วันนี้เราก็ได้ควานใหม่นะคะ มาหัดขี่ช้างนะคะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะ มาหัดขี่ช้างนะคะ เนื่องจากโควิดนะคะ ทางโรงเรียนเขาเลยปิดเรียนนะคะ ก็ไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ มาหารายได้พิเศษนะคะ ก่อนวันจะเปิดเรียนนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น น้องพลอยนะคะ ตัวนั้นก็จะเป็นควานอุ้ยนะคะ ควานอุ้ยนี่นะคะ พ่อเสาร์5เนาะ ขี่ นำโชค ควานใหม่เราก็ขี่น้องปุมปุ้ยนะคะ นี่นะคะ เอาลงเล่นน้ำนะคะ กับบรรยากาศร้อนๆอย่างนี้เนาะ ให้แม่แม่ FC ได้ชมนะคะ วิถีชีวิตของคนเลี้ยงช้างนะคะ ก็ พอถึงเวลาเราก็เอาเขามาเล่นน้ำนะคะ นี่นะคะ วิถีชีวิตของสมัยก่อนนะคะ ของคนเลี้ยงช้าง มาเล่นน้ำมูล มาอาบน้ำเนาะ มาอาบน้ำกินน้ำนะคะ สมัยก่อนเขาก็เลี้ยงกันอย่างนี้นะคะ ผูกไว้ในป่ามากินน้ำกินอะไรให้เขาอยู่กับธรรมชาตินะคะ นี่นะคะ <laughs> ควานหลายท่าน ควานเยอะคนช้างไม่ฟัง ไม่ต้องลงมาลูกเดี๋ยวมันตกน้ำอยู่ตรงนั้นแหละ อ่ะปุ้ยแม่แซงปุ้ยแม่แซงว่ะ เอา <laughs> เอาน้องพลอยอยู่ทำไมเนี่ยทำไมไม่ลงไปฮะ น้องพลอยอยู่รออะไรเนี่ย นี่นะคะ เราก็เลี้ยงช้างสีเชือกเนาะ นี่นะคะ ก็จะอุดมสมบูรณ์ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะนี่ เอา ทำไมไม่เรียกน้องพลอยลงอ่ะ เอาไว้ทำไมเนี่ย ลงไปแล้ว ยืน action ตั้งนานไม่ยอมลง เอาปุ้ยลองควานไม้หน่อย ดำดำ น้องพลอย action เนาะไม่ยอมลง ไม่ยอมนอนลงไง action อยู่ทำไมเนี่ย นี่นะคะ วิถีชีวิตคนกับช้างนะคะ การเลี้ยงช้างก็จะประมาณนี้นะคะ เราก็พาเขามานะคะ มาไลฟ์สดเนาะ พอได้รายได้นะคะ ไปหล่อเลี้ยงครอบครัวนะคะ แล้วก็ไปซื้ออาหารให้เขากินด้วยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ควานฝึกใหม่นะคะ นี่นะคะ พอได้ค่าโรงเรียนนะคะ ไปโรงเรียนอาทิตย์หน้านี้ <laughs> นี่นะคะ โอ้โห เอาแม่แซงวะ ใกล้ใกล้ใกล้ ลาบลาบ
ช้างยังไงให้ตกน้ำปลื้ม
ลองวันไหม มาปุ้ยมา ไอ้ตั้งคอขึ้นอ่ะ มาเกาะหูมันอ่ะ เออ มา นี่นะคะก็ ลองควานใหม่นะคะ จะพาควานใหม่เล่นน้ำนะคะ มันบอกว่าควานไม่ยอมเปียกให้มันเปียกนะ ร้อนๆอย่างนี้นะลองควานใหม่นะคะก็
ก็ไม่ต้องอาบอีกก็ได้ปลื้ม
นี่นะคะ หลังจากสามสาวอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็ จะพาไปไลฟ์สดกับ ช่องกับไอหารายได้นะคะ กับ ช้างตกงานบ้านศาลานะคะ เราก็ไม่ได้พาพี่เสาห้ามานะคะ หลายวันแล้วนะคะ เนื่องจากพี่เสาห้าไม่ค่อยสบายเนาะ อาการกำลังจะดีขึ้นนะคะ เราก็ประมาณอาทิตย์หน้าหรือเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ เราจะพาพี่เสาห้ามาไลฟ์สดกับเขานะคะ <laughs>
ควานก็พาส้มโอ
นี่นะคะก็มา ก็ เนื่องจากท้องอืดเนาะเสาห้าก็เลยไม่ได้มานะคะ แต่วันนี้ก็เอาไปผูกนอกบ้านอยู่นะคะ ไปผูกไว้ในทุ่งนานะคะ
สาวฟ้าไม่อาบน้ำนานมาก
นี่นะคะเนื่องจาก ร้อนอากาศร้อนมากก็เลยเล่นน้ำนานน้ำเย็นๆเนาะ นี่นะคะน้องพลอยขึ้นมาแล้วปลื้มทำไมไม่ไปเอาล่ะ นะ นี่นะคะ ขึ้นมาแล้วนะคะ
ก็เมื่อกี้มันหล่น
นี่นะคะเนื่องจากอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ
ตรงตัวไม่อยู่ไม่ได้หล่น
ก็จะพาไปอยู่ที่เดิมนะคะ
อุตส่าห์ว่าวันนี้แบบยืนได้แล้วล่ะ
อยู่ตามทุ่งนา
สาววันนี้ยืนได้แล้วล่ะ
เหมือนเดิมนะคะก็ ฝากด้วยนะคะ
ใครไปดูอะไรไม่ได้กด
แล้วไม่ว่าไปนั่นน่ะคือบิกดอับลืมอามัดซอด
มันก็พูดเล่นๆไปงั้นแหละ
ยี่ เอาขึ้นช้างสิอยู่ทำไม
เอา
อยู่ทำไมเนาะพี่ดัน
ปิดข้างไป
<laughs> ต้อง ควานใหม่ก็ต้องหาข้างที่ถนัดนะคะ <laughs> นี่นะคะนี่นะคะขึ้นช้างนะ
ป้าแล้วมันจะ
เขาบอกว่าเขามาเลี้ยงช้างอาทิตย์หนึ่งนะคะเขาพัฒนาขึ้นนะคะ <laughs> นี่นะคะอ่ะสูง รับรับ รับ สูง สูง
คนจะ
เอา รับเยื่องรับ
ปะกระโตละม้อมเอติปะปะไอ้นี่มอป้าไล่น่ะล่ะ
ขอดิ
รับ
ลง
รับ
ไอ้จีทุกไอ้ห้าดิ สอบไปบุญมวยโดงไหม
นี่นะ
เฮ้ยมวย
เนี่ยค่ะ
เอาลิงน้อยไปด้วย
ไอ้เพิ่มกางเกงเองขาดเป้าไอ้เพิ่ม
เฮ้ย ไอ้ลิงน้อย
อย่าเพิ่งมาลูกให้ช้างเข้าไปก่อน มา นี่นะคะก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะอาบน้ำมูลเสร็จแล้วเราก็จะพาไป ไลฟ์สดนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กดติดตามให้ด้วยนะคะ ก็กดกระดิ่งให้กับพวกเราช่องพลายเสาร์ 5ด้วยนะคะ ถึงผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะ